เลยนะคะชิมเลยนะคะ
ถ้าบอนกินหมดก็
มาเด้อค่ะ แลงนี้เฮามากินสลัดโรลนำกัน สาวๆทีมงานสาวอีสานบ้านทุ่งมื้อนี้
เฮ้ยเฮ้ยน้อง เอาเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดหน่อยเดี๋ยวดูกางเกงจะได้
กินอาหารเบาๆ สลัดโรล
บ่บ่ทันได้อาบน้ำ
กางเกงมันจะเปิดกางเกง
สลัดโรล
น้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อม
น้ำจิ้มมันจะมี
เอาวาง
อันนี้จะเป็นน้ำสลัด น้ำสลัด
จะมี Facebook บ่
วาซาบิใส่ซอสแล้ว
ฮะ เรียนบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นบ่รู้เรื่อง
นะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด
จ้ะ
มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอ้าบ่แม่นของเจ้าหรือสาวอีสานอัน บ้านทุ่งน่ะเออสาวอีสาน
สาวอีสานบ้านทุ่งของเขา
โอ้ เอ้าของเจ้าบ่มี
ใส่นิดเดียวค่ะ
เออใส่นิดเดียวเดียว
อันนี้ม้วนให้แล้วค่ะ เรียบร้อย นี้แป้ง
อ๋อม้วนแล้วเรียบร้อย
แป้งปอเปียะสดเฮาใส่น้ำนิดนึงแล้วก็ม้วนไว้เรียบร้อยค่ะ สามารถ
มีส้มตำพร้อม
โซ่ได้เลย
หอม
ตำปลาร้า
อาหารเห็นว่าอาหารทั้ง
อาหารลาว อาหารญี่ปุ่น
อ่า
อาหารลาวอาหารญี่ปุ่นอาหารฝรั่งค่ะมื้อนี้ผสมผสาน ผสมผสานรวมมิตรทุกภาค
เอ้าผู้ใด
ป้อนส่งไป
นั่นน่ะ
จ้ะ
อันไหนอร่อยคะน้ำจิ้มอะไรอร่อย
อืม เป็นสลัดพี่อ้อนชอบสลัด
อืม
อืม น้ำสลัดอร่อย
อืม เพราะว่าใหญ่มาก
อืมมันจังบ่จี๊ด
อืม น้ำสลัดอร่อย อันนี้ปูอัดค่ะ เวลาที่เฮานี่แม่นบ่นี่จะเป็นแผ่น
อืม
ปอเปี๊ยะเฮาได้แผ่นสี่เหลี่ยมมาปุ๊บเฮาก็เอามาแช่น้ำนิดนึง ปูอัดค่ะ
เป็นไงคะน้อง
อร่อยบ่คะ
ก็เป็นโจโล อร่อยค่ะ
เป็นจั่งใดแซ่บบ่
ค่ะ ค่ะ แซ่บค่ะ
ผักก็กรอบดีดีเนาะ
ว่าลิ้นกินแต่เป็นสลัดเนาะ
ชอบสลัดบ่ใส่บ่ใส่วาซาบิติ
ว่า เออเขาไม่ชอบวาซาบิมันจี๊ด
จ้ะ
ลองเบิ่งดูว่ามันสิหินดีบ
อืม่ อ๋อส้มตำมันรู้ปะนะอ่ะส้มตำก็อร่อยเด้อ่ะชิมเลยอ้าวไปใกล้ๆพี่ปอยพี่ปอยเข้ามา
ส้มตำปลาร้า
อืม
กินเลยวะเอ้ย
หินดีบ่
ถุงอะไร
อันนี้ค่ะ จะเป็น อันนี้อันนี้เขาจะเอาผสมจะผสมถ้วยแยกต่างหากก็ได้
นา
อืมมาแล้วค่ะพี่สาวฉันมันบ่ใส่
เด้ อันนี้
อยู่ใดอยู่ใด
เสื้อเสีย
น้ำสลัด
อยู่มาแม่
น้ำสลัดโลก็เนาะ
น้ำสลัดแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
จ้า
ใส่ลงไปค่ะ
เจ้
ตามด้วยวาซาบิ
จ้า
คือถ้าจะผสมผสมเลยก็ได้ แบบว่าเอาสามอย่างผสมใส่ถ้วยแล้วเราก็เอานี่จิ้ม
อีพ่อก็สิรู้ช่วงว่าเขาอยู่พี่เบิดเนาะ
อืม
ยังกินหนูซะ พ่อไปสอนให้อีพ่อฟังว่าพ่อเที่ยวเจ้าเอาผ้างุ้มมา
อืม ร้อนอร่อยค่ะ
อีหยังนะพ่อ
ไม่ยังอ๋อ
คือพ่อเอาผ้าห่มมาอีกนะปวดไหนมันรถติดกัน
น้องมันติดกัน
และ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบออก
ถ้าปูผักกาดเนาะปูผักแล้วก็อันนี้ไปไปมันจะแบบ
เอออันบ้านเขาอันไอ้ต้อยนะ
เอาบ่ หลายคนมาพี่ก้อย
หลาย
แม่แบบทำไหม
หลายคนมาพี่ก้อยน้องสนใจ
อืม
น้องอยากไปบ้านไอ้ต้อยเป็นบอ บ้าจ้าอยู่จุดนี้ดีแล้ว
มิ้นเอาน้ำสลัดมาให้ป้าหน่อยมา
เอาให้แต่ลุงมันกินไหมค่ะแต่ไม่รู้นั่นสลัด
อิหยัง สลัดนะ
อืม
เออลองเฮ็ดเบิ่งดูสลัดนะ
เอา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 สลัดเด้อให้
นึกว่าเป็นนั่นพวกอันนั่นนั่นน่ะ
อะไรฮะ
วาซาบิ
อิหยังก็ละอืมลุยสวนอิหยังน่ะบ่ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้จะเป็นสลัดโล
เป็นไง
กินเอาสลัด
ก็ต้องลุยดอกใหญ่ส่วนนะเพียผักก็
เกิดไหมจ๊ะ
สั่งอย่างค่าก็มีไอ้ขา
อืม
แต่มัน ถ้าม้วนไว้นะมันจะ
บ่ได้ใส่วาซาบิให้ อันน้ำสลัดธรรมดา
แค่นั้นนี่เหนียวนิดเดียว
น้ำสลัดธรรมดาไม่ได้ใส่อันนั้น
เหนียวดีฮะ
อร่อยไหม
อร่อย
กรุบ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 เลย
อืม แต่ว่าอืม อันนั้นเป็นจังไงวะ
อันไหน วาซาบิ
มามี
มันหิน
วาซาบิมันเย็นไหล
เนี่ยไอ้กุ้งมันปูอัดนะ
อันนี้วาซาบิสดเลย
อืม
ปูอัดกินดู
เองเอาไหม
กินเล่นลองกินดิพี่กินเป็นสลัด
โอ้ยยำจนปวดกรามหมดแล้วนะ
เหนียวอะไร มันเหนียวแป้งแป้งมันเหนียว
มันเหนียวอืมแป้งมันเหนียวดี
อืม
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 ใจไหลเนี่ย
เป็นหรอกเลย
แซ่บเลย
โอเคไหม
อืม
อร่อยเนาะ
อืม บอใส่หน่อยหน่อยนึงวาซาบิอ่ะมันเป็นน้ำสลัดเหรอ
เหมือน
เอาถ้วยให้หน่อยป้อน
ส้มตำนะ
เอาถ้วยให้นะ
มัน มันมันเข้ากันอยู่เนาะส้มตำลาวเรา
เอาเอาถ้วยไหมนะ
เข้ากันอยู่ใช่ไหม
ผสมซอสแล้วมันวะ
อืม
พอซิมาผสมมายองเนส
อ่า
เฮ้ยอันนี้เป็นน้ำสลัดเนาะ
อืม น้ำสลัด
นี่เขาใส่ผสม
อืม
แล้วก็จะมีซีฟู้ด
เออซีฟู้ด
โอเคผสมกันเลย
แน่
ใช่
อ๋ออ่ะลองเบิ่ง
ผสมกันเลย
มันจะถึงใจเลยที่นี่
เออเอ้ยแต่แซ่บแต่รสชาติแปลกๆไอ้
อืม เห็นเขากินดอกว่า
อืม
เราก็ต้องมาลองเบิ่งว่ารสชาติมันสิเป็นแบบใดเพราะเราเบิ่งแต่เขาเราบ่รู้สึก เราต้อง
สนใจคือ
สัมผัส
แซ่บแต่เป็นน้ำสลัด
นะคะ ม่วน
อืม บื้อ
เดี๋ยว
อันใด จี๊ดปะ
อืม อืม ขึ้นดัง
เอ้ย
ลืมซิมดู หวานลองเอาดูวาลิน
อืม เอาเมมา
ลองชิมดูอ่ะ
หวานระวังสู้ขึ้นพุ่นเนี่ย
ดึงมาลง
เอาลอง
มันจะชิ้นใหญ่ๆ
ตรงนี้มากิน
เออ
แท้
เอาไม่เป็นไร
ไม่ลิ้นใครของพ่อเหรอ
นี่ไงน้องมามาแล้วนี่
อ่า
อือหือ
อร่อยปะ
มันอีก
นำหน้าคือวาซาบิ
ได้เอามา
เออนำหน้าด้วยวาซาบิกิน
ยำเลย
มีเผ็ดของ
ฟังไปหาป้าไอ้ไหม
เผ็ดของอันซีฟู้ดเออเผ็ดเผ็ดของซีฟู้ด
จี๊ดเลย
แต่ว่ารสชาติแซ่บเป็นปะ
แซ่บค่ะ
แซ่บ
เออ
ปลาเข็มร้อง
อ่ะลองดูอ่ะลองลอง
ไม่ไม่บ่เผ็ดบ่เผ็ด
โอ้เขาพากันไปอุดรมาได
อืม
อ่ะลองดู
กัญญารัตน์น้องมิ้นกับ เจ๊กละที่เป็นเจ้านี่
ชิมเลย
อืม
เป็นไง อืมอ๋อนั่นแซ่บ
แซ่บมันบ่
อืม
เออเอาชิมชิมดูอ่ะอ่ะให้เตเตอร์ดูอ่ะ
เอาก็ผัก
ผัก
อ๋ออีเจี๊ยบไปงานแต่งงานผู้ใดนะสู
นั่นบะเบิดไปนั่นเนี่ย
ยาบี
เป็นยัง
รสชาติเปลี่ยนอ่า
ในตรงนี้
มันเลยครับน้องมัน
ชิมดูอืม
ไปพอ
อืม
สุดยอดนะ
ปล่อยอยากกินน้ำโคก
ฮะ
น่ากินแต่ไปดีกว่า
ถ้าไปกำลังมานะ
เอ้า
ไปเอาแม่ไปเอาสไปแม่
ไปไป
ให้เราคอมเมนต์ไงคะ
นี่ไงสปาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เพิ่งเดินทางมาจากอุดรค่ะ มาพบปะสังสรรค์ปีใหม่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลานชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวของน้ำกันนะ
ใช้พี่น้องมาจากอุดรอีกแล้วค่ะ ตุ้นกันเยอะๆเลยปีใหม่พออ่านน้องเนี่ย
อ๋ออืมอืม
มันหินไหลฉันก็เอาเอา
ไปกลับบ้านเตีย
เดี๋ยวมันรู้
ผสมไหมบะพี่อ่อนจะชิมน้ำจิ้ม
ไปกับเพื่อนเนี่ยไปเบิดเตียอ้าว
เนี่ยโอเคป่ะ
อืม
อืมรสชาติแซ่บเลยนะ
น่ะโอเคผสมอีก
เออผสมเองผสมเอง
มันเขาเข้ากันพี่เรื่องกลมกลมพี่
มันมีรสเผ็ดของ
เข้ากันเลยพอดีมา
รสเผ็ดของมันซีฟู้ดซีฟู้ด
ผสมยังก็
ซีฟู้ดสอน
ไม่ใส่น้ำแข็งให้แม่วิริน
จะลิ้นนั่นบีบเป็นไล่นี่เปลี่ยนนาง
บีบชิวชิวบีบชิวชิว
เมื่อคืนพอเจ้าไปบ้านนะท่านเจ้าอยู่เจ้าเสียเมื่อคืนบอกเรื่องกิ๊กบอกเรื่องเอียงอีกแล้ว
ทางเมืองก็ก็มาเจอแต่เอิ้นอันเอ็มก็บอกลูกสาวขึ้นไม่กินลูกสาวพ่อตาหมูหมูเตีย
มันมีหมูสวัสดีค่ะ
โอ้ยมีร้านอะไรสุดท้าย
จังไหน
สปายว่าท่านเต็มพัน
ช่องมิลาไล่สไตล์ค่ะ ต้องลองชิม
โอ้
ลองชิม
เสียงบ่มีหมดแล้ว
ว่างหันละที่ว่าไปแจ้งหน้านะประกาศลงปีประกาศลงปีเป็นพ่อนไปแจ้งหน้ากันเธอถามมันเธอถามพวกนั้นลูกจากกับเจ้าดูวะเบื้องหลังกูไปเห็น
ยางไม่จับมือผมแล้ว
โอเคไหม
โอเค
อ่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ กับทีมงานสาวอีสานบ้านทุ่งก็ขอฝากไว้สนิทก่อนพร้อมอืมสลัดโรลแซ่บๆค่ะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะคะมื้ออื่น